ผมก็มีอีกหนึ่งเรื่องมาฝากนะครับอัปเดต
อืม
ไอที ในรอบสัปดาห์จะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
อืม
อีกไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ก่อนจะเริ่มงาน Apple Worldwide Developers Conference สองพันสิบสาม หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ในสัปดาห์หน้า ดูเหมือนว่าจะมีมือดีจาก iDownloadBlog พยายามแง้มทีเด็ดที่เชื่อกันว่าจะเป็นหน้าตาแบบใหม่ของ Apple iOS เจ็ด ซึ่งกำลังจะเปิดตัวในงานนี้ แล้วสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงหน้านี้ iOS เจ็ด จะเป็นจริงหรือไม่ รับรองได้ว่าอดใจรออีกไม่กี่อึดใจ Microsoft เปิดตัว Surface อาร์ ที และ Surface Pro ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ด้าน ไอ ที City ชิงวางขายพร้อมเปิดราคาของทั้งสองรุ่นออกมาแล้ว โดยราคา Surface อาร์ ที รุ่น สามสิบสอง กิกะไบต์ เปิดมาที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท และรุ่น หกสิบสี่ กิกะไบต์ เปิดมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่วน Surface Pro รุ่น หกสิบสี่ กิกะไบต์ เปิดมาที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เปิดมาที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท Twitter ประกาศว่าผู้ใช้งาน List สามารถสร้างกลุ่มได้สูงสุด หนึ่งพัน กลุ่ม เพิ่มขึ้นจากเดิมที่จำกัดอยู่เพียง ยี่สิบ กลุ่มเท่านั้น และสามารถเชิญคนเข้ากลุ่มได้สูงสุด ห้าพัน ชื่อ เพิ่มขึ้นจากเดิมที่จำกัดอยู่เพียง ห้าร้อย รายชื่อ ส่งผลให้ผู้ใช้ติดตามข่าวสารได้สะดวกและมากขึ้นกสทช.เตรียมเรียกผู้ให้บริการหารือปัญหากับผู้ใช้บริการ หลังได้รับเรื่องร้องเรียนกรณีนำมือถือสมาร์ทโฟนไปใช้ต่างประเทศ แล้วถูกเรียกเก็บค่าบริการเชื่อมต่อโครงข่ายระหว่างประเทศ ในอัตราที่สูงมาก บางรายสูงถึงหลักแสนบาท แนะผู้บริโภคควรปิดการอัปเดตข้อมูลต่างๆ ขณะไปต่างประเทศ ผู้อำนวยการซิป้าลงทุน สามสิบ ล้านบาท จัดงานใหญ่ Software Expo Asia สองพันสิบสาม เป็นครั้งแรกในไทย ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ หวังกระตุ้นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ไทย ผลิตและใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นของคนไทยมากขึ้น
อ่ะแล้วก็อัปเดตกันไปครบถ้วนรอบด้านเกี่ยวกับแวดวงไอทีกันแล้วนะคะ
นี่
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ใช่
และตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการ Biz Connect กับช่วงเปิดหน้าจอพอดีเลยค่ะ เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ